สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอังคารวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่ เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้เป็นบทอ่านธรรมนูญด้านการแพร่ธรรมเรื่องพระศาสนจักรในโลกปัจจุบัน ของสภาสังฆนาวาติกันที่สองนะครับก็เขียนไว้ในหัวข้อบอก หน้าที่ของคริสตชนในการทำงานเพื่อสันติภาพนะครับนี่ก็เขียนไว้สรุปได้บางตอนดังนี้ก็บอกคริสตชนควรยินดีและมีน้ำใจร่วมมือในการก่อตั้งระเบียบระหว่างชาติโดยเคารพต่อเสรีภาพที่ชอบธรรมทั้งหลายอย่างแท้จริงทั้งต้องมีความรู้สึกเป็นพี่น้องกับทุกๆคนที่ต้องประพฤติดังนี้ก็เพราะในโลกส่วนใหญ่ยังยากจนราวกับว่าในเสียงของร้องของบรรดาคนยากจนเหล่านี้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระคริสต์เจ้าร้องขอเมตตาจิต จากบรรดาศิษย์ของพระองค์มีบางชาติซึ่งบ่อยๆพลเมืองส่วนใหญ่ มีชื่อว่าเป็นคริสตชนมีโภคทรัพย์อย่างอุดมสมบูรณ์ส่วนบางชาติขาดสิ่งที่จำเป็นแก่ชีวิตและทนทุกข์ทรมาน เพราะความหิวโรคภัยไข้เจ็บและความรำเค็ญทุกชนิดด้วยว่าจิตอารมณ์ของการถือความยากจนและเมตตาจิตนั้นเป็นความมีสง่าราศีและเครื่องหมายแสดงถึงพระศาสนจักรของพระคริสต์เจ้าฉะนั้น ต้องให้ความสำคัญและสนับสนุนคริสตชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนหนุ่มสาวที่สมัครใจอุทิศตนสำหรับช่วยเหลือผู้อื่นและชาติอื่นยิ่งกว่านั้นเป็นหน้าที่ของประชากรทั้งมวลของพระเป็นเจ้าที่จะต้องประพฤติตามที่บรรดาพระสังฆราชสอนและเป็นแบบอย่าง แบบฉบับกล่าวคือจะต้องบรรเทาทุกข์ความเวทนาที่มีอยู่ในสมัยนี้ตามกำลังความสามารถและตามธรรมเนียมของพระศาสนจักรในสมัยก่อนจะต้องช่วยโดยไม่ใช่เอาจากสิ่งที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือเท่านั้นแต่ต้องเอาจากสิ่งที่จำเป็นสำหรับใช้เองด้วยวิธีรวบรวมและแจกจ่ายความช่วยเหลือนั้นจึงไม่ต้องจัดการอย่างเข้มงวดและเป็นแบบเดียวกัน ก็ควรจะจัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมสังฆมณฑล และในประเทศต่างๆทั่วโลกและที่ใดเห็นสมควร ก็ให้คริสตชนคาทอลิกทำการเรื่องนี้ร่วมกับพี่น้องคริสตชนนิกายอื่นเพราะจิตอารมณ์ความรักนั้นมิได้ห้ามการประกอบงานสังคมสงเคราะห์และเมตตากิจอย่างมีระเบียบแทบแบบแผนแต่กลับเรียกร้องให้ทำฉะนั้นผู้ที่ตั้งใจจะอุทิศตนทำการรับใช้ชาติที่กำลังพัฒนาจำเป็นต้องได้รับการอบรมอย่างเหมาะสมในสถาบันพิเศษครับนี่ก็เป็นท่อนหนึ่งสั้นๆแต่ว่าพระสังฆนาวาติกันที่สองพูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าเป็นคริสตชนนั้นต้องทำงานเพื่อสันติภาพและสันติภาพนั้นก็คือ การรู้จักอยู่ด้วยกันด้วยเมตตาจิตด้วยการช่วยเหลือกัน ในพระสังคายนาก็สอนให้เราแบ่งปันนะครับสอนให้เราแบ่งปันคนที่มีก็ให้กับคนที่ขาดแคลน และในเวลาเดียวกันก็ไม่ใช่เพียงที่ว่าให้จากสิ่งที่เราเหลือเฟือเท่านั้นแต่ว่าให้แม้ในสิ่งที่เราจำเป็นแล้วก็ต้องแบ่งปันได้นะด้วยความรักด้วยการ ที่จะรู้จักบรรเทาทุกข์ของผู้ที่อยู่รอบข้างเรานี่คือคำสอนของพระสังคายนาวาติกันที่สองเหมือนการเป็นคริสตชนเนี่ย จึงไม่ใช่เป็น ส่วนตัวเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของสังคมเป็นเรื่องราวของพระศาสนจักร เรื่องราวของมนุษยชาติที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครจะนับถือศาสนาไหนชาติใดก็ตาม แล้วก็เห็นกับความเป็นจริงในขณะนี้ในโลกเราก็มีความเหลื่อมล้ำมีคนรวยคนจนมีความแตกต่างทางฐานะ บางชาติบางประเทศก็ยากจนข้นแค้นจริงๆอดตายก็มีบางคนขาดแคลนอาหารขาดสิ่งสำคัญ สิ่งจำเป็นในการเจริญชีวิตแต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายๆชาติหลายๆประเทศที่มีอย่างเหลือเฟือแล้วก็ใช้อย่างฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆนี่ก็เกิดขึ้นและสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้องมันเป็นความผิดต่อความยุติธรรมด้วยนะพระศาสนจักรก็สอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราจึง เรียกร้องความรักถ้าเรามีความรักแน่นอนที่สุดเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนสิ่งที่พระสังฆนาวาติกันสอนเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวของการเจริญชีวิตด้วยความเชื่อด้วยความรักและด้วยการเลียนแบบอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำนะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่วันนี้เราได้ฟังได้ยินจากพระสังฆนาวาติกันที่สองเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในแต่ละวัน เราก็จะไม่ต้องแปลกใจว่าเราจะต้องดูแลช่วยเหลือคนอื่นและก็คำสอนพระศาสนจักรก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ สอนให้เรารู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนั้นเพื่อความทุกข์ยากที่มีอยู่นั้นก็จะทุเลาเบาเบาบางลงนะโดยอาศัยคนที่มีศักยภาพคนที่มีฐานะคนที่เจริญก้าวหน้านี่พูดทางทางวัตถุทางข้าวของเงินทองที่ที่บอกไปในเวลาเดียวกันก็ยังต้องรู้จักที่จะ บรรเทาใจรู้จักที่จะให้กำลังใจรู้จักที่จะพูดคุยและก็เคารพ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของกันและกันและก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ